ห้องน้ำโรงเรียนที่ทำลายชีวิตเธอไปตลอดกาล สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง The Fallout ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่เวดาเธอเป็นสาวมัธยมปลายที่มีความสดใสและร่าเริงเหมือนกับเด็กทั่วๆไป ทุกๆวันนิกเพื่อนสนิทที่เป็น แอล จี บี ที ก็จะขับรถมารับเพื่อไปโรงเรียนด้วยกัน ทั้งสองสนิทสนมกันเป็นอย่างมาก และพูดคุยกันแทบจะทุกเรื่องในห้องเรียน เวดาเธอเป็นเด็กที่ฉลาดเรียนเก่ง และเป็นที่รักของคุณครูทุกคน จนกระทั่งเอมิเลีย น้องสาวแท้ๆที่เรียนกันคนละโรงเรียนได้ส่งข้อความมาขอความช่วยเหลือ เวดาเลยขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำและโทรหาน้องสาวในทันที จนได้รู้ว่าเอมิเลียนั้นเธอเพิ่งจะโตเป็นสาวและมีประจำเดือนเป็นครั้งแรก เธอเลยไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง เวดาเลยบอกว่าไม่ต้องกลัว และถามว่าเธอมีผ้าอนามัยไหม ซึ่งเอมิเลียก็เตรียมรอไว้อยู่แล้ว เวดาเลยช่วยสอนวิธีใส่ และทั้งสองก็นัดกินข้าวเย็นด้วยกัน จะได้สอนวิธีรับมือกับเรื่องนี้ หลังจากวางสาย เวดาก็แวะมาเข้าห้องน้ำก่อนที่จะได้พบกับมีอาสาวฮอตประจำโรงเรียนที่กำลังแต่งหน้าอยู่ เธอจึงรีบแชทไปบอกนิกด้วยความตื่นเต้นเพราะมีอานั้นเธอเป็นคนดังในโลกโซเชียลด้วย เมื่อเวด้าออกมาล้างมือ ก็ได้พูดชมมีอาว่าเธอไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าด้วยซ้ำเพราะเธอสวยอยู่แล้ว มีอาจึงกล่าวขอบคุณพร้อมกับส่งยิ้มให้ แต่ทันใดนั้นเสียงลั่นไกก็ดังสนั่นไปทั่วโรงเรียน ตามมาด้วยเสียงกรีดร้อง ด้วยความตกใจทั้งสองเลยรีบพากันไปแอบในห้องน้ำแต่เสียงลั่นไกนั้นก็ยังดังอย่างต่อเนื่องและใกล้เข้ามาทุกทีทำให้พวกเธอหวาดกลัวจนตัวสั่นเพราะไม่คิดว่าจะมีการกราดยิงเกิดขึ้น เวดาที่คิดว่าตัวเองคงจะไม่รอดเลยส่งข้อความไปบอกลาน้อง ส่วนมีอาก็กลัวจนทำอะไรไม่ถูกเลยปิดปากกั้นเสียงร้องเอาไว้ ในตอนนั้นเองเสียงเปิดประตูก็ดังขึ้น พวกเธอจึงพยายามเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่มีอาก็ดันเผลอทำต่างหูหลุดจนมีเสียงดังเกิดขึ้น และเป็นโชคดีที่คนที่เปิดเข้ามาไม่ใช่คนร้าย แต่เขามีชื่อว่าเกวนติน นักเรียนห้องข้างๆ ที่เห็นน้องชายถูกจัดการไปต่อหน้าต่อตาเลยหนีเข้ามาแอบที่นี่ เวดาเลยบอกให้เขาคลานเข้ามาแอบด้วยกัน และได้เห็นว่าเสื้อผ้าของเกวนตินนั้นมันเต็มไปด้วยเลือด ทั้งสามทำได้แค่เก็บตัวเงียบอยู่ในห้องน้ำไม่นานนักเสียงรถตำรวจก็มาถึง และคนร้ายก็ถูกจัดการในที่สุดทำเอามีอาถึงกับอาเจียนออกมาเพราะผลจากความเครียด และหลังจากเหตุการณ์นั้น เวดาก็เอาแต่เก็บตัวเงียบอยู่ในห้อง และทำให้ครอบครัวเป็นห่วงเธอเป็นอย่างมาก เวดาเลยลุกขึ้นไปอาบน้ำเพราะคิดว่ามันจะทำให้ดีขึ้น แต่ท้ายที่สุดเธอก็กลับมานอนร้องไห้อยู่บนเตียงเหมือนเดิม ก่อนที่โทรศัพท์จะดังขึ้น และเป็นมีอา ที่ส่งข้อความมาถามว่าเป็นยังไงบ้างเวด้าเลยบอกไปตามความจริงว่าเธอรู้สึกแย่มากๆและพยายามหลบหน้าครอบครัวเพราะยังไม่พร้อมที่จะตอบคำถามอะไรผิดจากมีอาที่ไม่มีใครให้หลบหน้าทั้งนั้นเพราะเธออยู่บ้านคนเดียวและครอบครัวก็ยังไม่รู้ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนเช้าเวด้าก็สะดุ้งตื่นจากฝันร้ายและเธอก็ขอให้แม่พาไปส่งที่บ้านของนิกเพื่อนสนิทของเธอทั้งสองได้พูดคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นและนิกก็มีความคิดว่าจะจัดกิจกรรมรณรงค์เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลทำอะไรสักอย่างกับเรื่องนี้และชวนเวด้ามาร่วมขบวนด้วยกันในตอนเย็นทีวีก็ออกข่าวเกี่ยวกับการกราดยิงในโรงเรียนแต่เวด้าก็เบื่อที่จะฟังเธอเลยเปิดดูคลิปมีอาเต้นก่อนที่ทั้งสองจะส่งข้อความนัดเจอกันเวด้าเลยโกหกแม่ว่าเธอจะไปหานิกและเดินมาหามีอาที่บ้านซึ่งมีอาก็รออยู่ก่อนแล้วแต่ทำเป็นเพิ่งลงมาเปิดประตูให้และทำให้ได้รู้ว่ามีอานั้นเธออยู่บ้านคนเดียวมานานแล้วเพราะพ่อและแม่เป็นจิตรกรที่ต้องบินไปต่างประเทศอยู่บ่อยๆเวด้าที่ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเลยเปลี่ยนเรื่องคุยเธอชมมีอาว่าเต้นเก่งมากและดูร้อนแรงสุดๆผิดจากตัวจริงที่เป็นสาวหวานดูน่ารักทำเอามีอาถึงกับเขินไปเลยทีเดียวก่อนที่แม่ของเวด้าจะส่งข้อความมาตามกลับบ้านแต่เธอก็เลือกที่จะไม่ตอบและบ่นให้ฟังว่าตั้งแต่เหตุการณ์นั้นทุกคนก็เอาแต่จับตาดูเธออยู่ตลอดจนทำให้รู้สึกอึดอัดส่วนเมียก็เล่าให้ฟังว่าเธอนอนไม่หลับมาหลายวันแล้วเพราะเหตุการณ์ในวันนั้นมันตามมาหลอกหลอนทุกคืนทั้งสองเลยนัดกันว่าจะไปงานไว้อาลัยน้องชายของเกวนตินด้วยกันเมื่อถึงวันงานพวกเธอก็พบว่าไม่ได้มีแค่น้องของเกวนตินเท่านั้นที่จากไปแต่เพื่อนอีกนับสิบคนก็ไม่รอดเช่นกันเวดาที่เห็นก็นึกถึงเหตุการณ์นั้นและหวาดกลัวจนตัวสั่นไม่มีวินาทีไหนเลยที่เธอจะลืมมันไปได้น้องสาวที่เป็นห่วงเลยพยายามเข้ามาคุยด้วยแต่เวด้าก็เอาแต่เงียบและนิ่งเฉยอยู่แบบนั้นผิดจากตอนที่มีอาทักมาเธอแทบจะตอบในทันทีและรีบไปหาที่บ้านทั้งสองได้พูดคุยกันอย่างถูกคอและเจอกันบ่อยขึ้นจนเวด้าลืมไปเดินขบวนเรียกร้องกับนิกเลยโทรไปขอโทษเขาซึ่งนิกก็ไม่ได้โกรธอะไรและดูจะเป็นห่วงซะมากกว่าที่พักนี้เธอไม่มาโรงเรียนเลยเช้าวันต่อมาแม่ก็ได้พูดคุยกับเธอว่าบางทีการไปพบจิตแพทย์ก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรเพราะว่าพวกเขาจะช่วยทำให้อาการของเราดีขึ้นเวด้าเลยยอมทำตามที่แม่บอกเธอพยายามทำตัวตามปกติแต่หมอก็ดูออกว่าเธอไม่ดีขึ้นเลยสักนิดและให้เวด้าจดบันทึกว่าตอนไหนรู้สึกยังไงบ้างต่อมาขณะที่เธอกำลังนอนเบื่ออยู่ที่บ้านเกวนตินก็ได้ส่งข้อความมาหาและทั้งสองก็นัดเจอกันข้างนอกพวกเขาทำได้แค่มองหน้ากันโดยที่ไม่พูดอะไรออกมาเลยก่อนที่เวด้าจะเข้าไปกอดเขาด้วยความเข้าใจกับสิ่งที่ทั้งคู่ได้พบเจอมา ในเย็นวันนั้นทีวีก็ออกข่าวเกี่ยวกับสิ่งที่นิกเรียกร้องมันเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะเข้มงวดกับความปลอดภัยแต่มันกลับยิ่งทำให้เวด้าและมีอานึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นพวกเธอเลยพากันดื่มจะได้ไม่ต้องสนใจมันอีกแต่มันก็ได้แค่ชั่วคราวพอเมื่อเวด้ากลับบ้านแม่ก็ได้ถามว่าเมื่อไหร่ลูกจะกลับไปเรียนหนังสือเหมือนกับคนอื่นๆเวด้าที่ยังไม่พร้อมเลยพูดประชดไปว่าเลิกกดดันหนูสักทีไปสนใจน้องบ้างเธอเริ่มมีประจำเดือนแล้วทำเอาแม่ถึงกับพูดอะไรไม่ออกเพราะเธอไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยในคืนนั้นเวด้ากับมีอาก็วิดีโอคอลคุยกันเธอถามว่าจะกลับไปเรียนเมื่อไหร่มีอาตอบมันยังไม่ใช่ตอนนี้และขอเวลาอีกสักพักก่อนที่ทั้งสองจะกล่าวราตรีสวัสดิ์และปล่อยสายทิ้งเอาไว้เพื่อให้รู้ว่ายังมีอีกคนที่อยู่ข้างๆเช้าวันต่อมาเวด้าก็ลองกลับไปเรียนอีกครั้งซึ่งทางโรงเรียนก็ได้มีวิชาเสริมมันเป็นวิธีเอาตัวรอดเมื่ออยู่ในสถานการณ์อันตรายแต่มันกลับทำให้เวด้ายิ่งรู้สึกแย่เข้าไปอีกเพราะเมื่อเธอปวดปัสสาวะก็ไม่กล้าพอที่จะใช้ห้องน้ำและเลือกที่จะอั้นเอาไว้แทนจนเมื่อถึงเวลาเลิกเรียนเด็กคนหนึ่งก็ดันเหยียบกระป๋องเสียงดังจนทำให้เวด้าตกใจและปัสสาวะรดกางเกงซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แย่สุดๆในตอนมื้อค่ำเวด้าก็บอกกับครอบครัวว่าต่อจากนี้ไปเธอจะกลับไปเรียนหนังสือตามปกติทำเอาทุกคนถึงกับดีใจที่เธอเลือกจะเดินต่อไปข้างหน้าแต่ความจริงแล้วเวด้าแค่พูดให้ทุกคนรู้สึกสบายใจขึ้นเท่านั้นเวด้าที่หาทางออกให้ตัวเองไม่ได้เลยตัดสินใจแบบผิดๆโดยการไปซื้อยาผิดกฎหมายจากนักเลงแถวบ้านทำให้วันนั้นเธอมีอาการมึนเมาอย่างหนักและจำที่คุณครูสอนไม่ได้เลยก่อนที่จะหยิบปากกาขึ้นมากัดจนหมึกแตกเลอะเต็มปากเวด้าเลยรวบรวมสติและขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำเธอเดินลงบันไดแทบจะไม่ไหวเลยส่งข้อความไปหานิกให้มาช่วยพาเธอออกไปจากที่นี่นิกจึงรีบมาในทันทีและพาเธอไปส่งที่บ้านเมื่อน้องสาวได้เห็นสภาพของเวด้าก็ถามด้วยความเป็นห่วงว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่คำตอบที่ได้ก็คืออย่ามายุ่งและทำให้เธอเสียใจเป็นอย่างมากต่อมาขณะที่เวด้านอนหลับเควินตินก็ได้โทรมาหาและถามว่าทำไมเธอถึงส่งข้อความแปลกๆมาเต็มไปหมดซึ่งข้อความพวกนั้นเวด้าก็เป็นคนส่งในตอนที่เธอไม่มีสตินั่นเองเธอนัดให้เควินตินมาดูหนังที่บ้านด้วยกันน้องสาวและแม่ที่ไม่รู้เลยคิดว่าเวด้ากำลังมีความรักเลยแซวเธอไม่ยอมหยุดและในขณะที่ทั้งสองกำลังดูหนังด้วยกันน้องสาวก็ได้เข้ามาถามว่าพวกพี่ๆอยากจะกินขนมฝีมือหนูไหมเวด้าเลยทำหน้าไม่พอใจผิดจากเควินตินที่คิดว่าน้องสาวของเธอน่ารักดีไม่กี่นาทีต่อมาเควินตินก็เริ่มทำหน้าเซ็งๆพอพ่อได้ส่งข้อความมาตามเขากลับบ้านและดูเหมือนว่าเขาจะโดนแบบเดียวกันเวด้าเธอเลยบอกลาด้วยความเข้าใจก่อนที่ทั้งสองจะแยกย้ายกันวันต่อมาเธอก็ไปหาเมียที่บ้านและเข้าห้องซาวน่าไปพูดคุยเรื่องราวต่างๆด้วยกันจนได้รู้ว่าถึงแม้ว่าเมีย จะดูเป็นคนแรงๆแต่เธอกลับไม่เคยมีแฟนเลยสักคนทั้งสองเลยพากันไปดื่มฉลองให้กับความ virgin และพากันกลับมานอนคุยกันต่อที่บ้านเวด้าได้ถามว่าถ้าหากวันนี้เป็นวันสุดท้ายเธออยากจะทำอะไรมากที่สุดเมียเลยหยุดคิดไปชั่วครู่หนึ่งก่อนที่จะสารภาพว่าเธอคิดกับเวด้ามากกว่าเพื่อนทั้งสองเลยโน้มตัวเข้าหากันและคืนนั้นก็จบลงอย่างมีความสุขเมื่อถึงตอนเช้าเวด้าก็ตื่นขึ้นและได้แต่ถามตัวเองว่าฉันทำอะไรลงไปก่อนที่จะเดินกลับบ้านไปแบบมึนๆเมื่อมาถึงทั้งพ่อและแม่ก็ถามด้วยความเป็นห่วงว่าลูกหายไปไหนมาพวกเราตามหากันทั้งคืนเวด้าที่คิดอะไรไม่ออกเลยโกหกว่าไปหานิกมาแต่ก็ไม่มีใครเชื่อพอนิกก็โทรมาตามหาเธอเช่นกันเวด้าที่จนมุมเลยกล่าวขอโทษและรีบหนีเข้าห้องไปซะอย่างนั้นแต่แม่ก็ยังตามมาถามไม่ยอมหยุดและต้องการที่จะรู้คำตอบให้ได้เวด้าที่ไม่รู้จะโกหกอะไรแล้วเลยบอกไปตามความจริงว่าเธอไปหาเพื่อนใหม่ที่ชื่อว่ามีอาต่อมาเวด้าก็ไปหานิกที่บ้านและบ่นเรื่องที่เขาหาเรื่องมาให้นิกเลยสวนกลับว่าจะไม่ห่วงได้ยังไงดูแต่ละเรื่องที่เธอทำสิมันดีซะที่ไหนและอีกอย่างเธอควรจะใช้เวลานี้ฮิวใจตัวเองให้ยอมรับเรื่องที่เกิดขึ้นชีวิตจะได้ก้าวต่อไปข้างหน้าได้เวด้าเลยเริ่มโมโหเธอบอกว่าก็ทำอยู่นี่ไงอย่ามายุ่งเลยจะดีกว่าพร้อมกับเดินหนีไปเธอมาหาเกวนตินเพื่อระบายเรื่องที่เกิดขึ้นเกวนตินเลยพูดอย่างใจเย็นว่าเขาเข้าใจทั้งสองฝ่ายทุกคนล้วนมีวิธีรับมือที่แตกต่างกันอย่างสิ่งที่นิกทำก็เพื่อเรียกร้องไม่ให้เหตุการณ์แบบเดิมเกิดขึ้นอีกส่วนเราก็ทำได้แค่จมปักและหยุดอยู่กับที่ซึ่งมันก็ทำให้เวด้าฉุกคิดได้ว่าสิ่งที่เธอทำอยู่นั้นมันไม่ถูกต้องเอาซะเลยด้วยความหวั่นไหวเธอเลยโน้มตัวเข้าไปหาเขาแต่เกวนตินก็ปฏิเสธเพราะตัวเขาเองก็ยังไม่พร้อมสำหรับเรื่องแบบนี้เวด้าที่รู้สึกอับอายเลยขอตัวกลับบ้านและนอนเศร้าอยู่บนเตียงเหมือนเดิมก่อนที่น้องสาวจะเดินเข้ามาหาและถามด้วยความใส่ซื่อว่าหนูทำอะไรผิดหรือเปล่าทำไมตั้งแต่เหตุการณ์นั้นพี่ถึงได้เปลี่ยนไปเวด้าเลยอธิบายว่าหนูไม่ได้ทำอะไรผิดพี่ไม่ได้โกรธน้องแต่รักน้องมากๆต่างหากไม่เช่นนั้นก็คงไม่ส่งข้อความหาในตอนที่อยู่ในห้องน้ำซึ่งมันก็ทำให้ทั้งสองเข้าใจกันมากขึ้นและนอนกอดกันตลอดทั้งคืนในตอนเช้าพ่อก็ได้พาเวด้าออกมาข้างนอกเพื่อพูดคุยถึงเรื่องที่อยู่ภายในใจในตอนแรกเวด้าก็ไม่กล้าบอกแต่เมื่อเธอเห็นพ่อตะโกนออกไปจนสุดเสียงว่าชีวิตนี้มันห่วยฉันโคตรเบื่อเบื่อสุดๆเวด้าเลยเอาบ้างเธอตะโกนด่าคนร้ายที่ทำแบบนี้กับเพื่อนๆแถมมันยังทำให้เธอกลัวการไปโรงเรียนไม่กล้าไว้ใจใครและฝันร้ายทุกครั้งที่หลับตาพ่อเลยเสริมว่าฉันก็กลัวเหมือนกันฉันกลัวว่าจะมีใครมาทำร้ายลูกสาวสุดที่รักทั้งๆที่เธอฉลาดสวยน่ารักและสดใสทุกครั้งที่เห็นเธอคือลูกที่พ่อภูมิใจ ซึ่งมันก็ทำให้เวด้าถึงกับยิ้มออกมาและดูเหมือนว่าสถานการณ์ในครอบครัวจะเริ่มดีขึ้นแล้วแต่มันยังมีอีกเรื่องนั่นคือมีอาที่ไม่ได้คุยกันเลยตั้งแต่ที่ทั้งสองเมาในคืนนั้นเวด้าเลยไปหาที่บ้านแต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอจนในที่สุดก็เจอเธอนอนเมาอยู่ในห้องซาวน่าทั้งสองเลยมีโอกาสได้พูดคุยกันอีกครั้งมีอาได้ถามเวด้าไปตรงๆว่าหลังจากเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก่อนเธอเกลียดฉันหรือเปล่าซึ่งเวด้าก็ไม่ได้คิดแบบนั้นเลยสักนิดและเธอก็ไม่เสียใจด้วยสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งสองเลยตกลงกันว่าจะไม่ทำแบบนั้นอีกและจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันตลอดไปในตอนนี้มีอาก็เริ่มดีขึ้นแล้วเธอเลยจะกลับไปซ้อมเต้นเพื่อทำตามฝันของตัวเองต่อมาขณะที่เวด้าพูดคุยกับจิตแพทย์เธอก็ไม่ปิดบังอีกต่อไปและยอมเล่าทุกอย่างที่เก็บเอาไว้ข้างในซึ่งมันก็ทำให้อาการที่เธอเป็นดีขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะได้รับความร่วมมืออย่างเต็มที่จากนั้นเวด้าก็กลับบ้านและเข้ามากอดแม่เธอบอกความจริงว่าคืนนั้นที่หายไปเธอไปทำอะไรมาบ้างแถมยังไม่ได้ป้องกันอีกต่างหากทำเอาแม่ถึงกับช็อกเพราะกลัวว่าลูกสาวจะตั้งครรภ์เวด้าเลยบอกว่ามีอาเป็นผู้หญิงแม่เลยโล่งอกแต่เธอก็อึ้งจนพูดอะไรไม่ออกอยู่ดีหลายวันต่อมาขณะที่เวด้ากำลังส่งข้อความคุยกับมีอาจู่ๆในโทรศัพท์ก็มีแจ้งเตือนว่าข่าวด่วนมีเหตุการณ์ยิงเกิดขึ้นที่รัฐโอไฮโอและนั่นก็ทำให้เวด้าถึงกับรับไม่ได้ที่เหตุการณ์แบบเดียวกันได้เกิดขึ้นอีกแล้วซึ่งมันก็ทำให้ความรู้สึกเก่าๆได้หวนกลับมาอีกครั้งก่อนที่หนังจะจบลงแค่เพียงเท่านี้สรุปคือเรื่องราวของ The Fallout เล่าถึงชีวิตของเวด้าหลังจากที่เธอพบเจอประสบการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตด้วยความที่ยังเป็นเด็กก็ทำให้รับมือกับเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากทุกคนล้วนมีวิธีแก้ไขปัญหาที่แตกต่างกันนิกเลือกที่จะเป็นกระบอกเสียงเพื่อช่วยเหลือคนอื่นๆส่วนเวด้าเธอเลือกที่จะเก็บเงียบและไม่บอกเรื่องนี้กับใครยกเว้นคนอื่นๆที่อยู่ในเหตุการณ์เดียวกับเธอและถึงแม้ว่าจะหลงทางแต่ท้ายที่สุดเธอก็สามารถพาตัวเองกลับมาได้และจำเอาไว้เสมอว่าชีวิตต้องก้าวต่อไปข้างหน้าสำหรับใครที่กำลังเจอปัญหาชีวิตผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ที่ เจ็ดจุดศูนย์ คะแนนและเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ